โอเคก็สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งในคอร์สโครงการพิเศษฟิสิกส์พื้นฐานสำหรับสอวนเนาะอันนี้ก็คือชีตพิเศษก็คือเทคนิคการอินทิเกรตแหละอันนี้จะเป็นหัวข้อที่3แหละก็คือการอินทิเกรตฟังก์ชันตรีโกณเนาะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยทีนี้คุยในเชิงทฤษฎีกันก่อนเนาะเทคนิคเรื่องการอินทิเกรตฟังก์ชันตรีโกณอะจริงๆก็คือเทคนิคการเปลี่ยนตัวแปรนั่นแหละมันคือวิธีเดียวกันแค่เปลี่ยนตัวแปรแต่มันแค่ต้องรู้เฉยๆว่าต้องเปลี่ยนตัวแปรยังไงพวกฟังก์ชันไซน์คอสกับเอกลักษณ์ตรีโกณพวกนี้เนาะ ก็ มันจะดูท่องจำเยอะถูกป่ะวิธีนี้แนะนำก็คือพยายามเข้าใจว่าเขาเปลี่ยนตัวแปรอะไรแล้วทำไมถึงเปลี่ยนแบบนั้นทำไมมันถึง work โอเคนะมันจะได้ไม่ต้องจำ get ป่ะไม่งั้นมันต้องจำเยอะแล้วมันจะดูแปลกๆก็พยายามดูเนาะว่าเขาเปลี่ยนตัวแปรเป็นอะไรแล้วทำไมถึงเปลี่ยนแบบนั้นเปลี่ยนแบบนั้นแล้วมันช่วยแก้ปัญหายังไง โอเคมาดูรูปแบบแรกกันก่อนเลยก็คือรูปแบบที่เจอเยอะที่สุดในฟิสิกส์เนาะก็คือไซน์คอสก็จะเป็นไซน์กำลัง m cos กำลัง n แบบนี้คือเป็นไซน์กำลังอะไรสักอย่างแล้วก็ cos กำลังอะไรสักอย่างคูณกันอยู่ วิธีการก็คือมันจะมีอยู่3เคสดูกำลังคี่ก่อนเนาะก็คือมันเป็น cos กำลังคี่หรือว่าไซน์กำลังคี่ ถ้าเจอ cos กำลังคี่เก็บ cos ไว้1ตัวแล้วแปลงที่เหลือเป็นไซน์ ถ้าเจอไซน์กำลังคี่เก็บไว้1ตัวแล้วแปลงที่เหลือเป็น cos ให้หมดได้นะหรือกรณีสุดท้ายคือถ้ามันเป็นกำลังคู่ทั้ง2ตัวให้ใช้สูตร half angle formula ก็คือสูตรนี้เนาะไซน์กำลัง 2x ก็คือ1ส่วน2 1ลบ cos 2x cos กำลัง 2x ก็จะเหมือนกันแค่เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวก โอเคทีนี้ในเรื่องคลื่นมันจะเจอข้างล่างนี้เอกลักษณ์ที่ต้องใช้เนาะจะเป็นมุมบวกกันมุมลบกันแล้วก็จะเป็น2ฟังก์ชันตรีโกณคูณกันถูกปะมันท่องก็ต้องท่องแบบนี้เนาะไซน์บวกไซน์ได้2ไซน์คอสไซน์ลบไซน์ได้2 cos ไซน์คอสบวกคอสได้2 cos cos แล้วก็คอสลบคอสลบ2ไซน์ไซน์แบบนี้เนาะนี่คือเวลาท่อง โอเคแต่เราเรียนม.ปลายมาน่าจะรู้จักเอกลักษณ์พวกนี้อยู่พอสมควรแล้วแหละในเรื่องคลื่นกับควอนตัมถึงจะใช้เอกลักษณ์พวกนี้เนาะแต่ว่าที่เราจะเรียนกันก็คือข้างบนตัวนี้มาดูตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่าคอสกำลัง 3x dx เวลาเคสเนี่ยมันเข้าเคสคอสกำลัง3ก็คือคอสกำลังคี่ถูกปะเวลาเจอไซน์คอสให้มองหากำลังคี่ก่อนเนาะ ก็มาดูกัน เวลาเจอคอสกำลัง 3x มันเข้าเคสคอสกำลังคี่ถูกปะหลักการก็คือให้เก็บคอสไว้1ตัวถูกไหมก็จะกลายเป็นอินทิกรัลของคอสกำลัง 2x แล้วก็จะเก็บคอสไว้1ตัวถูกปะ cos x dx แบบนี้ ทำไมเราถึงเก็บไว้แบบนี้ดูเนาะเขาบอกว่าให้เก็บคอสไว้1ตัวแล้วเปลี่ยนที่เหลือเป็นไซน์ ถ้าคอสมันกำลังคี่แล้วเราดึงออกมา1ตัวอะไรก็ตามที่เหลืออยู่ตรงเนี้ยมันจะเป็นคอสกำลังคู่หมดแล้วถูกปะ ทีนี้คอสกำลังคู่มันใช้เอกลักษณ์ตรีโกณตัวนี้ช่วยได้เนาะ ก็คือไซน์กำลัง 2x บวกด้วยคอสกำลัง 2x เท่ากับ1ถูกไหมเพราะงั้นมันก็จะได้ว่าตัวนี้ คอสกำลัง 2x มันก็คือ1ลบไซน์กำลัง 2x นั่นเอง เสร็จแล้วที่เราทำแบบนี้ก็เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวแปรอีกทีหนึ่งเนาะถ้าเราให้ไอตัวไซน์เป็น u ได้ไหมคีย์สำคัญเราให้ไซน์เป็น u ถูกป่ะ u เท่ากับ sin x อินทิกรัลตัวนี้ก็จะกลายเป็นอินทิกรัลของ1ลบ u กำลัง2ถูกปะทีนี้ดูเนาะถ้าเราให้ u เป็น sin x ถูกปะ มันจะมี cos x อยู่ตัวนี้ที่เราเก็บไว้1ตัวตั้งแต่แรกเลยถูกปะแล้วเราต้องเปลี่ยน dx เป็น du ถ้าเราให้ u เป็น sin x ราคาที่เราต้องจ่ายก็คือ ต้องหารด้วย cos x ตัวนี้ถูกปะจากการเปลี่ยนตัวแปรและเราก็น่าจะเห็นแล้วเนาะว่าทำไมเราถึงเก็บ cos ไว้1ตัวตั้งแต่แรกมันก็จะตัดกันไปถูกปะ ได้เนาะก็จะอินทิเกรตออกแล้วปะ ก็จะกลายเป็น u ลบด้วย u กำลัง3ส่วน3ถูกไหม1ส่วน3 u กำลัง3แล้วเราให้ u คือ sin x ถูกปะ เพราะงั้นมันจะได้เป็น sin x ลบด้วย1ส่วน3 sin กำลัง 3x แล้วก็บวก4นี่คือคำตอบได้เนาะอันนี้คือเคสที่1ก็คือเจอ cos กำลังคี่เก็บ cos ไว้1ตัวได้ไหม cos ตัวที่เราเก็บคือสีเหลืองตัวเนี้ย cos ตัวที่เหลือมันจะเป็นกำลังคู่แล้วเราก็ใช้เอกลักษณ์ sin cos ตัวนี้เปลี่ยนเป็น sin ให้หมดพอเปลี่ยนเป็น sin แล้วเรามอง sin เป็น u ตัว cos ที่เก็บไว้ก็จะโดนตัดตอนเปลี่ยน differential ตอนนี้เนาะนี่คือขั้นตอนมาตรฐานของเราข้อถัดมาก็คือข้อนี้เนาะ sin กำลัง5 cos กำลัง2กำลังคู่ตัวหนึ่งกำลังคี่ตัวหนึ่งถูกไหมดูกำลังคี่เนาะกำลังคี่อยู่ที่ sin ถูกปะเพราะงั้นหน้าที่ของเราก็คือเราเก็บ sin ไว้ตัวหนึ่งถูกไหม เก็บ sin ไว้ตัวหนึ่งก็จะเป็น sin กำลัง 4x cos กำลัง 2x ถูกไหมเสร็จแล้วมันจะเหลือ sin x ตัวหนึ่งที่เราเก็บไว้ตรงนี้ถูกปะ dx โอเค แล้วเหมือนเดิมเราเปลี่ยนตัวแปรถูกปะถ้าเราเก็บ sin ไว้1ตัวเราให้ u เท่ากับ cos x แล้วเราแปลงที่เหลือเป็น cos ให้หมดเลยได้นะ มันก็จะกลายเป็นตัวนี้ถูกปะ โอเค sin กำลัง 2x มันคือ1ลบ cos กำลัง 2x ถูกปะนี่คือ sin กำลัง 2x เพราะงั้นเรามี sin กำลัง 4x มันก็จะมีกำลัง2อยู่ตรงนี้ถูกปะ คูณด้วย cos กำลัง 2x แบบนี้เนาะคูณด้วย sin x dx โอเคเสร็จแล้วเราให้ cos x เป็น u ได้นะ1ลบ u กำลัง2ทั้งหมดกำลัง2คูณด้วย u กำลัง2คูณด้วย sin x แล้วก็เปลี่ยน dx เป็น du โอเคถ้าเราเปลี่ยน dx เป็น du ปุ๊บ diff sin ต้องได้ cos ถูกปะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เราให้ cos x เป็น u ถูกไหม diff cos ได้ลบ sin เพราะงั้นจะมีเครื่องหมายลบ1ตัวแล้วมันก็จะตัดกันไปกับไอตัวที่เราเก็บไว้ โอเค มันก็จะเหลือลบ1ถูกไหมแล้วก็กลายเป็นอินทิกรัลของหน้ากำลัง2ถูกปะ ลบ 2u ถูกไหม แล้วก็บวกหลังกำลัง2แบบนี้คูณด้วย u กำลัง2ตรงนี้ du แล้วก็มีลบ1อยู่ที่เดิมถูกไหมอินทิกรัลของ u กำลัง2ลบ 2u กำลัง4บวก 4u กำลัง6 du ซึ่งเราน่าจะอินทิเกรตได้แล้วเนาะ ก็จะได้ออกมาเป็นลบ1คูณกับ1ส่วน3 u กำลัง3ลบ2ส่วน5 u กำลัง5แล้วก็จะบวกด้วย4ส่วน7 u กำลัง7แบบนี้โอเคเขียนไม่ค่อยสวยนิดนึงเนาะ แล้วก็จะมีบวก4อยู่เสร็จแล้วเราให้ u เป็น cos x ถูกป่ะก็แทนเข้าไปเนาะมันจะได้เป็นลบ1ส่วน3 cos กำลัง 3x แล้วก็บวก2ส่วน5 cos กำลัง 5x แล้วก็ลบ4ส่วน7 cos กำลัง 7x แล้วก็บวก4คำตอบน่าจะประมาณนี้เนาะลบ1ส่วน3 cos 3บวก2ส่วน5 cos 5ลบ1ส่วน7เอ๊ะลบ1ส่วน7ไม่ได้ลบ4ส่วน7เหรอ ผมคิดอะไรผิดหน้ากำลัง2 2หน้าหลังหลังกำลัง2อ๋อมันต้องไม่มีเลข4ตัวนี้สิใช่ไหมไม่มีเลข4ถ้าไม่มีเลข4ตัวนี้ก็ต้องกลายเป็นเลข1เนาะปึ๊บปึ๊บนี่คือคำตอบโอเค ได้ไอเดียอยู่เนาะก็คล้ายๆข้อข้างบนเลยถูกปะแค่เจอไซน์กำลังคี่ถูกปะไซน์กำลัง5ก็เก็บไว้1ตัวแล้วแปลงที่เหลือเป็น cos ให้หมดแล้วเราก็ให้ cos เป็น u ถูกไหม u เท่ากับ cos x แล้วที่เหลือมันก็จะตัดตอนเปลี่ยน differential sin ที่เก็บไว้1ตัวก็จะตัดกันไปแบบนี้โอเค วิดีโอที่เราดูอยู่ตอนนี้เป็นส่วนหนึ่งของคอร์สฟิสิกส์พื้นฐานสำหรับสอวนนะครับผมเป็นโครงการพิเศษที่ทำให้น้องๆที่ไม่มีพื้นฐานทางฟิสิกส์เนาะแล้วก็รู้ตัวว่าสนใจอยากเรียนฟิสิกส์อยากเก่งฟิสิกส์แล้วแหละก็คอร์สนี้มันราคาอยู่ที่500 บาทต่อเดือนเนาะแล้วก็เนื้อหาจะเป็น General Physics 1-2 ก็คือที่เรียนกันตอนปี1นั่นแหละ แล้วก็เป้าหมายของคอร์สนี้ก็คือถ้าเราเรียนคอร์สนี้แบบเต็มจนจบคอร์สเลยเนาะก็น่าจะติดสอวนฟิสิกส์ค่าย2สบายๆเลย Alevel ก็น่าจะได้คะแนนประมาณ80บวกเนาะแล้วก็ถ้าอยู่ในมหาวิทยาลัยถูกปะปี1ก็น่าจะได้เกรดวิชานี้ประมาณ B ขึ้นไปเนาะ B B บวก A แล้วแต่คอร์สนี้รูปแบบการเรียนก็คือเราจะได้เป็นวิดีโอกับชีตไปเราดูวิดีโอแล้วเราก็ทำโจทย์ในชีตเสร็จแล้วเราก็มาสอบปากเปล่าเนาะแล้วก็ไล่ขึ้นไปทีละระดับเหมือนการเก็บเลเวลในเกมนั่นแหละถ้าสนใจยังไงก็ลองลงเรียนกันได้เนาะแล้วก็ถ้าสนใจ support channel ยังไงก็อย่าลืมนะครับผมเรามี YouTube Member เนาะสมัครเป็น Member ใน YouTube ก็ได้หรือว่าจะลงเรียนคอร์สแบบนี้ก็ได้ไม่มีปัญหาทั้งคู่เลยครับ ถัดมาก็คือฟอร์มที่มันแบบไม่มีกำลังคี่ถูกป่ะอาจจะเป็นไซน์กำลัง2 cos กำลัง2หรืออาจจะมาทั้ง2ตัวแล้วก็ได้ไซน์กำลัง2 cos กำลัง2แบบนี้เนาะเป็นกำลังคู่ทั้ง2ตัวถ้าเป็นกำลังคู่ทั้ง2ตัวแบบนี้มันไม่มีวิธีเก็บถูกป่ะถ้าเราเก็บไว้1ตัวปุ๊บมันจะเป็นกำลังคี่พอกำลังคี่ปุ๊บมันใช้เอกลักษณ์เมื่อกี้เปลี่ยนไม่ได้เนาะเอกลักษณ์เมื่อกี้มันไซน์กำลัง2บวก cos กำลัง2เท่ากับ1มันใช้กับกำลังคู่เท่านั้นถูกป่ะเพราะงั้นถ้าเจอแบบนี้ให้ใช้ half angle formula ช่วย ได้นะ ไซน์กำลัง 2x ถูกป่ะ มันจะเท่ากับ1ลบ cos 2x ส่วน2ถูกป่ะ1ส่วน2 1ลบ cos 2x ถูกไหมและเขียนอีกอย่างหนึ่งก็คือ1ส่วน2ลบ1ส่วน cos 2x ไม่เป็นไรเหมือนกัน โอเคเพราะงั้นมันจะได้ว่า sin กำลัง4ถูกป่ะ มันก็จะกลายเป็น1ส่วน4 1ลบ cos 2x ทั้งหมดกำลัง2แบบนี้เนาะ นี่คือ sin กำลัง 4x โอเค แล้วมันก็จะได้ว่าอินทิกรัลของ sin กำลัง4 x dx มันก็จะกลายเป็น1ส่วน4ถูกไหม แล้วก็อินทิกรัลของหน้ากำลัง2ลบ2หน้าหลัง แล้วก็บวกหลังกำลัง2แบบนี้ มันก็น่าจะอินทิเกรตบางตัวได้เลยเนาะ โอเค ตัวหน้าก็จะได้เป็น1ส่วน4ถูกป่ะ อินทิเกรตแล้วมันก็จะได้เป็น1ส่วน 4x ถูกป่ะ ตัวที่2ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเขียนดีๆดีกว่า มันก็จะกลายเป็นอินทิกรัลของ1ส่วน4 dx นี่เทอมหน้าถูกป่ะ เทอมที่2ก็จะกลายเป็นลบ1ส่วน2อินทิกรัลของ cos 2x dx โอเค เทอมหลังมันจะกลายเป็นบวก1ส่วน4ถูกไหมอินทิกรัลของ cos กำลัง2 2x มันเป็น cos กำลัง2อีกแล้วเห็นปะ cos กำลัง2มันคือเลขคู่ถูกไหมแล้วมันไม่มีตัวอื่นยุ่งเลยถูกปะ มันใช้สูตรนี้เนาะ cos กำลัง 2x เท่ากับ1ส่วน2 1บวก cos 2x ถูกไหม ถ้าเราทำแบบนี้ปุ๊บแล้วเราใช้นี่มัน 2x อยู่แล้วคูณ2ก็จะกลายเป็น 4x ถูกปะก็จะกลายเป็น1ส่วน2 1บวกด้วย cos 4x แบบนี้ dx ก็จะเป็นเทอมสุดท้ายเนาะเทอมหน้าอินทิเกรตได้อยู่แล้วถูกปะ1ส่วน 4x เทอมที่2 cos 2x diff sin ได้ cos ถูกปะแต่มันเป็น 2x มันไม่ใช่ x ก็ต้องเปลี่ยนตัวแปรนิดนึงเนาะมันจะได้ลบ1ส่วน4 sin 2x อันนี้มาจากการเปลี่ยนตัวแปรนะ ให้ 2x เป็น u เราอินทิเกรต cos x ได้ถูกปะแต่เราอินทิเกรต cos 2x ไม่ได้ต้องเปลี่ยนตัวแปรนิดนึงอย่าลืมเนาะ1ส่วน4กับ1ส่วน2คูณกันได้1ส่วน8ถูกปะ แล้วมันก็จะกลายเป็นอินทิกรัลของ1บวก cos 4x ถูกไหม โอเคลองทำแบบเร็วๆเลยเนาะ1บวก cos 4x ตัวที่เรา1เราอินทิเกรตแล้วยังไงก็ต้องได้ x ถูกปะ cos 4x diff sin 4x ได้ cos 4x ถูกปะมันก็จะกลายเป็นบวก1ส่วน4 cos 4x โอเคลองตั้งดูเนาะจากการเปลี่ยนตัวแปรนั่นแหละ จัดรูปนิดนึงจะได้เป็น3ส่วน 8x แล้วก็ลบ1ส่วน4 sin 2x แล้วก็บวกด้วย1ส่วน4 cos 4x บวก4น่าจะประมาณนี้เนาะข้อนี้ เช็คคำตอบแป๊บ ไม่เหมือนฮะอ๋อเขาดึง1ส่วน4ออกมา ก็จะได้ออกมาเป็น1ส่วน4ถูกปะ ถ้าเราดึง1ส่วน4ออกไปก็จะกลายเป็น3ส่วน 2x ถูกไหม ลบ sin 2x บวกด้วย cos 4x แล้วก็บวก4 จะบวก c ข้างนอกก็ได้เนาะเหมือนกันไม่มีปัญหา อ๋อตรงนี้ป่ะโทษทีอินทิเกรต cos ต้องได้ sin ป่ะไม่ใช่ cos ป่ะโอเคตรงนั้นตรงนี้ต้องเป็น sin cx ได้ sin cx โอเค ตัวนี้มันมี1ส่วน4อยู่แล้วถูกป่ะแล้วเราเอา1ส่วน8คูณเข้าไปถูกป่ะเพราะงั้นมันก็ต้องกลายเป็น8 4 3 12 sin cx โอเคโทษทีเนาะคิดเลขผิดเสร็จแล้วเราดึง4เข้าไปถูกไหม ถ้าเราดึง4ออกมาข้างนอกก็จะเหลือ1ส่วน8 sin cx โอเคน่าจะเหมือนละ1 8 sin cx โอเคโทษทีไม่มีอะไรคิดเลขผิดนิดหน่อย นี่คือคำตอบเนาะ ก็ไอเดียอย่างที่บอกเลยเจอ sin เป็นกำลังคู่ถูกป่ะแล้วไม่มีกำลังคี่อยู่ให้ใช้ half angle formula เนาะเปลี่ยน มองเป็น sin กำลัง4มองเป็น sin กำลัง2ทั้งหมดกำลัง2แล้วใช้ sin กำลัง2เท่ากับ1ส่วน2 1ลบ cos 2x แบบนี้เนาะ อินทิเกรตแล้วมันเจอ cos กำลัง2ตัวนี้อีกใช่ป่ะ cos กำลัง2ตัวนี้ก็ใช้ half angle formula อีกทีหนึ่งเปลี่ยนครึ่งมุมแบบนี้เนาะนี่คือการอินทิเกรต sin กับ cos ตัวถัดมาจะยากกว่าเดิมนิดนึงเนาะก็คือคู่ tan กับ sec คู่ tan กับ sec อะมันจะค่อนข้างยากแล้วมันเจอในฟิสิกส์ไม่ค่อยเยอะขนาดนั้นเพราะงั้นรู้ผ่านๆก็พอให้รู้ว่าต้องทำยังไงก็ตามมันจะมีตัว tan กับตัว sec ตัวนี้ที่ต้องรู้2ตัวล่างอินทิเกรต tan ได้ log sec น่าจะทำให้ดูไปแล้วเนาะตอนวิดีโอการเปลี่ยนตัวแปร ไอตัวล่างตัวนี้เป็นตัวพิเศษที่อาจจะต้องรู้ไว้เลยอินทิเกรต sec ได้ log sec บวก tan มันใช้เยอะอยู่เนาะในไฟฟ้ามันเจอโจทย์แบบนี้หลายข้ออยู่ที่ต้องอินทิเกรตในฟอร์มนี้ก็รู้ไว้เหมือนกันว่าต้องทำไง ไอเดียเหมือนกัน sin cos เมื่อกี้มันโยงกันผ่านเอกลักษณ์ sin กำลังสองบวก cos กำลังสองได้หนึ่งถูกปะ tan กับ sec ก็จะมีเอกลักษณ์เนาะ tan กำลังสองบวกหนึ่งได้ sec กำลังสอง เอกลักษณ์ตัวนี้ใช้เปลี่ยน tan กับ sec ไปมาได้ แล้วก็ต้องรู้เนาะ diff tan ได้ sec กำลังสอง diff sec ได้ sec คูณ tan ถูกไหม ทีนี้หลักการมันมีอยู่ว่าถ้าเจอคู่ tan sec ถูกปะดูว่ามีตัวไหนถ้าเจอดูว่า sec กำลังคู่หรือเปล่าหรือว่า tan กำลังคี่หรือเปล่าถ้าเจอ sec กำลังคู่เก็บ sec ไว้2ตัวนะถ้าเจอ tan กำลังคี่เก็บ sec กับ tan ไว้อย่างละตัว อย่างที่บอกพยายามไม่ต้องจำพยายามใช้ sense เดาว่าต้องเปลี่ยนตัวแปรยังไงเนาะ โอเคมาดูข้อนี้กันข้อนี้คืออินทิกรัลของ tan กำลัง6 sec กำลัง4ถูกปะ ตั้งใจเขียนนิดนึงเนาะจะได้สวยๆ sec กำลัง 4x dx โอเค เรามีเคสของ sec กำลังคู่กับ tan กำลังคี่ถูกปะข้อนี้มันเข้าข่าย sec กำลังคู่ถูกปะตรงนี้ sec กำลัง4โอเคหลักการก็คือเก็บ sec ไว้2ตัวถูกปะ ก็จะกลายเป็น tan กำลัง6โอเค แล้วมันก็จะเหลือ sec กำลัง2ถูกปะ เราบอกว่า tan กำลัง 2x บวก1เท่ากับ sec กำลัง 2x ถูกปะ ตรงนี้มันจะเหลือ sec กำลัง2ถูกปะ sec กำลัง2ก็คือ tan กำลัง 2x บวก1แบบนี้เนาะ เสร็จแล้วเราเก็บ sec ไว้2ตัวถูกปะ น่าจะเดาได้แล้วเนาะว่าเก็บไว้ทำไม ที่เหลือมันกลายเป็น tan หมดแล้วถูกปะเพราะงั้นเราเปลี่ยนตัวแปรโดยให้ u เท่ากับ tan x ไปเลย ได้เนาะ diff tan ได้ sec กำลังสองถูกปะเพราะงั้นมันจะกลายเป็นอินทิกรัลของ tan กำลัง6 tan กำลังสองได้ tan กำลัง8 u กำลัง8ถูกไหมบวกด้วย u กำลัง6แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะกลายเป็น sec กำลัง2 x dx เราเปลี่ยนเป็น du ถูกปะเราให้ u คือ tan x diff tan ได้ sec กำลังสอง นี่คือสาเหตุที่เราเก็บ sec กำลังสองไว้เนาะมันจะตัดกันตรงนี้ โอเคก็จะเสร็จแล้วปะ มันจะได้เป็น1ส่วน9 u กำลัง9ถูกปะแต่เราให้ u คือ tan x เพราะงั้นมันก็จะกลายเป็น tan กำลัง 9x บวกด้วย1ส่วน7 u กำลัง7ถูกไหมก็จะกลายเป็น tan กำลัง 7x แล้วก็บวก4นี่คือคำตอบ ถัดมาคือข้อนี้ tan กำลัง5 sec กำลัง7มันเข้าข่าย tan กำลังคี่ถูกปะ เวลาเจอ tan กำลังคี่ให้เราเก็บ sec กับ tan ไว้อย่างละตัวถูกไหม ดูเนาะมันก็จะกลายเป็นอินทิกรัลตัวนี้ถูกปะ เราเก็บ sec กับ tan ไว้อย่างละตัวถูกไหม ก็จะเหลือ tan กำลัง 4x sec กำลัง 6x ถูกปะ แล้วก็จะมี sec x คูณ tan x แล้วก็ dx อยู่ตรงนี้เนาะ ทีนี้เราน่าจะพอเห็นอนาคตได้แหละว่าทำไมเราถึงทำแบบนี้เราเปลี่ยนตัวแปรมาเยอะแล้วเนาะ diff sec ได้ sec คูณ tan ถูกไหม ถ้า diff sec ได้ sec คูณ tan ตัวเนี้ยเราควรทำทุกอย่างให้อยู่ในรูป sec ปะ sec มันจะกำลังอะไรก็ช่างมันถูกปะ tan มันกำลังคี่ถ้าเราดึงออกไปหนึ่งตัวมันจะเหลือกำลังคู่ถูกปะกำลังคู่มันเปลี่ยนเป็น sec ได้ถูกปะ tan กำลังสองบวกหนึ่งได้ sec กำลังสองเขียนเอกลักษณ์ให้เนาะจะได้ไม่ลืม tan กำลังสอง x บวกหนึ่งจะได้เป็น sec กำลังสอง x ตลอดถูกไหม เพราะงั้น tan กำลัง 4x ถูกปะ tan กำลัง 4x มันก็คือ sec กำลัง 2x ลบ1ถูกปะ ทั้งหมดกำลังสอง คูณด้วย sec กำลัง 6x ได้เนาะทีนี้มันจะมี sec x คูณ tan x อยู่ข้างหลังถูกไหม dx ข้างหลังโอเคไอเดียก็คือเราเปลี่ยนเลยได้ไหม เราให้ sec x เป็น u ถ้าเราให้ sec x เป็น u ปุ๊บเราสามารถเปลี่ยน dx เป็น du ได้ราคาที่เราต้องจ่ายก็คือต้อง diff มันถูกปะ diff sec ได้ sec คูณ tan ถูกไหม มันก็จะตัดกับไอตัวที่เราเก็บไว้ไปแบบนี้ ได้เนาะตัวนี้มันก็จะเข้าข่ายถูกปะ อินทิกรัลนี้ก็จะกลายเป็น u กำลังสองลบหนึ่งเนาะหน้ากำลังสอง u กำลังสี่ลบสอง u กำลังสอง บวกหนึ่ง คูณด้วย u กำลังหก du ก็จะกลายเป็นอินทิกรัลของ u กำลัง10ถูกปะ ลบสอง u กำลังหกสองแปดบวก u กำลังหก du จริงใส่วงเล็บนิดนึงเนาะจะได้สวยๆโอเค เสร็จแล้วปะ u คือ sec x ถูกปะมันก็จะได้เป็น1ส่วน11 sec กำลัง 11x ลบ2ส่วน9 sec กำลัง 9x แล้วก็บวกด้วย1ส่วน7 sec กำลัง 7x แล้วก็บวก4คำตอบน่าจะประมาณนี้เนาะ เช็คแบบ1ส่วน11 sec 11ลบ2ส่วน9 sec 9บวก1ส่วน7 sec กำลัง7บวก4โอเค เสร็จแล้ว ทีนี้อย่างที่บอกมันมีตัวหนึ่งที่เราใช้ค่อนข้างบ่อยในฟิสิกส์เนาะ diff tan ได้ log sec เมื่อกี้ตัวเกียนตัวหนึ่งแล้วถูกปะจากนั้นเราเปลี่ยนตัวแปรเป็น sin ส่วน cos แล้วเปลี่ยน cos เป็น u ก็ได้ทำให้ดูตอนเปลี่ยนตัวแปรแล้วถูกไหมทีนี้ตอนตัวนี้มันจะมีตัวหนึ่งก็คือตัว sec ตัวเนี้ย integral sec ได้ log absolute sec บวก tan เจอในไฟฟ้าอยู่ตัวหนึ่งเนาะตัวเนี้ยเดี๋ยวเราถ้าทำเรียนคอร์สไฟฟ้าเราน่าจะเจอแหละโจทย์ที่มันต้องใช้ตัวนี้โอเคมาดูกันว่ามันเป็นแบบนี้ได้ยังไง อย่างที่บอกมันเป็นตัวพิเศษถูกปะเราดูรอบเดียวก็พอว่าเขาทำยังไงเนาะก็ตัวที่เราอยากได้คือ integral ของ sec x dx ถูกปะทีนี้มันก็มีนักคณิตศาสตร์เขาก็ฉลาดแหละ เขาก็เห็นอนาคต ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาเห็นได้ยังไง ไอเดียที่เขาทำก็คือตัวนี้ เขามี sec x อยู่ถูกไหมสิ่งที่เขาทำคือเขาเอา sec บวก tan คูณเข้าไปทั้งบนทั้งล่าง sec x บวกด้วย tan x ทำได้ถูกปะคูณข้างบนข้างล่างมันก็เท่าเดิมถูกปะ นี้มันแปลกปะทำไมถึงรู้ได้ไงว่าต้องคูณเข้าไปแบบนี้แบบจินตนาการล้ำเลิศอะไรแบบนี้ โอเค ข้างล่างมันก็จะเหลือเป็น sec x ถูกปะแล้วก็จะบวกด้วย tan x ข้างบนมันก็จะกลายเป็น sec กำลังสอง x บวกด้วย sec x คูณ tan x ถูกปะ dx โอเค เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าให้ข้างล่างนี้เป็น u ได้ปะถ้าให้ข้างล่างนี้เป็น u ถูกไหม ทีนี้ดูความบังเอิญของเรานะ มันก็จะได้เป็นอินทิกรัลของ 1 ส่วน u ถูกปะเสร็จแล้วจะมีข้างบนถูกปะข้างบนก็คือ sec กำลังสอง x บวกด้วย sec x คูณ tan x อยู่ถูกไหม สิ่งที่เราเปลี่ยน dx เป็น du ราคาที่เราต้องจ่ายก็คือ diff แล้วใส่เข้าไปถูกปะ u คือ sec x บวก tan x diff sec ได้ sec คูณ tan ถูกปะ diff tan ได้ sec กำลังสอง เห็นปะว่ามันบังเอิญตัดกับไอวงเล็บข้างบนตัวนี้พอดีเลยปะจะบอกว่าบังเอิญก็ไม่ได้เนาะนักคณิตศาสตร์เขาน่าจะคิดมาแล้วแหละว่ามันต้องตัดกันแบบนี้พอดี โอเค มันจะเป็น1ส่วน u du ถูกปะก็จะกลายเป็น log absolute u บวก c ถูกปะเสร็จแล้วเราบอกว่าให้ u คือ sec บวก tan ถูกปะก็จะกลายเป็น log absolute ของ sec x บวก tan x บวก c โอเค ตัวนี้เป็นตัวที่ต้องรู้ตัวหนึ่งเลยเนาะ integrate sec ได้ log sec บวก tan integrate sec คือ integrate 1ส่วน cos นะ อย่าลืม sec คือ1ส่วน cos ถูกปะ sin cos tan cosec sec cos เจอในไฟฟ้าค่อนข้างเยอะอยู่ตัวนี้ เพราะงั้นระวังนิดหนึ่งเวลาเจอต้องใช้แบบนี้ อินทิเกรต tan ได้ log sec อินทิเกรต sec ได้ log sec บวก tan แล้วก็ tan กับ sec สัมพันธ์กันผ่านตัวนี้ tan กำลัง2บวก1ได้ sec กำลัง2ตัวนี้ในไฟฟ้ากับแรงโน้มถ่วงจะต้องใช้เอกลักษณ์ตัวนี้เนาะ ตอนเราเรียนคาบถัดไปก็คือตรีโกณศัพท์ต้องใช้เอกลักษณ์ตัวนี้ค่อนข้างเยอะ โอเค วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ น่าจะพอได้ไอเดียอยู่แบบว่าอินทิเกรตมันทำยังไง จริงๆมันมีคู่ cosec cot อีกเนาะ แต่อย่างที่บอกอะ cosec cot มันน้อยมากในฟิสิกส์ที่มันจะเจอ ก็เลยไม่สอนแล้วกัน ช่างหัวมัน ก็ คู่ที่ควรให้ความสำคัญก็คือคู่ sine cos ตอน Fourier series มันใช้เยอะมาก แล้ว Fourier series มันใช้แบบแทบจะทุกตัวในการแก้ PDE ใน Cartesian coordinate ป่ะ เสร็จแล้วไอตัว tan sec มันจะเจอแบบปะปลายแต่ก็เจออยู่นะ ไม่ใช่ไม่เจอ ส่วนไอ cosec cot แทบไม่เจอเลยก็คือไม่ใช้เลย ถ้าถึงคราวที่ต้องเจอจริงก็เปิดตารางดูแล้วกัน โอเค น่าจะประมาณนี้ครับผม